Anka är klar. นี่ น่ากินไหม Jag lagar. Jag lagar eh, eh, anka. Titta. Jag vill ha äta rumpa. Titta. Nej, rumpa. Wow. อืม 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 อร่อย อืม มัน อร่อยมาก Jag ska duka. Det klockan är mycket. Måste jobba imorgon. อืม พรุ่งนี้ต้องทำงานเพื่อนๆ เดี๋ยวผู้ชายมาตัดกินเอง อืม อาบน้ำก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาจิ้ม ต้องอาบน้ำสระผมก่อนจ้ะ อืม น่ากินไหม สุดยอด อืม รู้แล้ว อืม ซื้อร้านไอ้อิ๋วมา ไม่แพงด้วย ร้อยหกสิบโคน ถูกใจ ฮุลาเซ็กตีบอล่ะ ฮุลาซิกติคุ้งหนู เดี๋ยวผู้ชายมาหาทำกินเองอาบน้ำก่อน เนี่ยเสร็จแล้วนะ ย่างนะ ครัวมาดามติดดินในต่างแดนโลกเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้ชายล้างจ้ะ ผู้ชายเขาชอบตื่นมาล้าง ล้างจาน อืมเนี่ย นี่เห็นไหม ปลาส้มเห็นไหม ปลาส้ม มันเขาออกมา เราเอาตะแกรงมาย่างไอ้เป็ดไง ก็เลยลงไปอยู่ในน้ำมันอีกแล้ว อืม ไม่เป็นไร น้ำมันเขาเอง เนาะ อาบน้ำก่อนจับเพื่อนๆ กินนี่ไปแล้ว กินแกงเห็ดไปแล้วนี่มีกล้วยมีนี่ กินแตงโมไปแล้ว อืม อืม ให้เขาดูดนี่ก่อน นะ ครัวมาดามติดดินในต่างแดน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้ชายเขาล้างเองแหละ ชามอ่ะ <coughs> เห็นไหม อืม ที่รักดูกันนะทอดนะเย็ดตะกด
Ja, men den ska bli kall först så man kan ta den.
เขารอให้เย็นก่อน ถูกใจมากเลย เขาจะอร่อยกว่าไก่มากเนาะ อืม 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 สุดยอด เขากินให้ดูเพื่อนๆ เป็นจะแซ่บปะ อืม อืม เนี่ย อืม เนื้อเป็ดมันอร่อยสุดยอด สามีเราก็ชอบกินมาก อืม อืม ยังร้อนอยู่จ้ะ พี่ยาม พี่ยาม อืม อืมอร่อย แค่โรยๆไอ้ นั่นไปหน่อย ก็มีรสชาติแล้ว อืม อืมอร่อย กินตูดมัน อืม มันก็เราฟิตจัดละ นะไม่ไง
Bara, bara den.
ยายา ทอดทาลิกก็มา ทาลิก ฮัลโหล
Nej, men jag ska ta själv.
นะ Ta då eh... Vänta, vänta. Jag hjälper dig. Akta mig. Mm, Älskling.
Mm. Så, tack.
Tallrik, tallrik.
Mm, jag ska ta tallrik. Aj, aj.
Nej, älskling, jag tar till dig. อ่ะ ฮัลโหล
Det kan du ha till middag imorgon de andra dagarna.
Ja, ja, ja.
Nej. Jag har middag till middag där i flera dagar.
Ja, ja. กินเหมือนปอบอ่ะ อร่อย เป็ดอร่อยจริง คนอีสานก็ไม่ให้กินด้วยกัน บอกเดี๋ยวทะเลาะกัน จริงๆแล้วเป็ดมันแพงไง เขาถึงไม่ให้กินด้วยกันมันแพง เป็ดมันแพง เป็ดไม่อร่อยถึงไม่ให้กินด้วยกัน อืม คลิปนี้ไปก่อนเด้อเพื่อน มาดามขอตัวอาบน้ำ อิ่มแล้ว เนี่ย เห็นไหม เป็นแต่แสบบ้า เนี่ย หืม แค่สามีถูกใจเราก็พอใจแล้วจ้ะ อืมพ่อใหญ่ฝรั่งขี้นกถูกใจเราก็พอใจแล้ว อืม เนี่ยเราทำกล่องนม กล่องนมสะบัดใส่เสื้อเลอะเลยเห็นไหม อืม กล่องนมก็ใส่ไว้ในที่ขยะแล้ว โอ้ย รีบไง เลอะเสื้อเลย อืม โอเค bye bye จ้า ฝากติดตามด้วยนะจ้า bye bye เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า bye bye